และไม้สี่เป็นเจ้าเบิร์ดครับวีรยุทธ์ไดขนบจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงนะฮะ ก็วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นทีมแรกนะครับทำสถิติได้ สี่สิบจุดหกศูนย์ วินาที สวัสดีทุกท่านในช่อง My Name is ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องราวของทีมกรีฑาทีมชาติไทยนะครับที่เป็นทีมเยาวชนนะครับไปแข่งขันในรายการกีฬาโรงเรียนโลกนะครับที่ประเทศบาห์เรน แล้วก็ทีมวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายของไทยนะครับสามารถ คว้าเหรียญทองได้ด้วยนะครับและก็ทำลายสถิติในรอบ สี่สิบแปด ปีนะครับของรายการทำลายลงอย่างราบคาบเลยนะครับเมื่อวานนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับแล้วก็มีภาพการแข่งขันของน้องๆให้ได้ดูกันด้วยนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูกันนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับเอาลิงก์ไปแชร์ในส่วนอื่นๆก็ได้นะครับกดไลค์ก็ได้หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ก็ได้นะครับมาคุยกันนะฮะแล้วก็ใครที่จะกดปุ่ม Super Thanks ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไปดูผลงานของนักกรีฑาทีมชาติไทยกันเลยนะครับที่ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยเป็นนักกีฬาตัวเยาวชนทีมชาติทั้งหมดเลยนะครับไปแข่งขันในรายการกีฬาโรงเรียนโลกนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ในรายการ ไอ เอส เอฟ Gymnasiade Bahrain สองพันยี่สิบสี่ ครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมที่สนาม ไอ เอส เอ Sport City ในกรุงมานามาประเทศบาห์เรนนะครับ เมื่อวานนี้ครับในประเภทวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศนะครับ ทีมผลัดนักเรียนไทยนะครับในช่องวิ่งที่แปดนะครับเสื้อน้ำเงินแดงเนี่ยนะฮะ หมายที่หนึ่งครับเป็นตาต้าชุติทัศน์พฤกษรนันท์นะฮะจากโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมบูรพานะครับหมายสองเป็นเจ้าเบสสราวุฒินวลศรีจากโรงเรียนมหาวชิรวุฒิจังหวัดสงขลาและไม้สามเป็นพิรพัฒน์งามนาครับจากโรงเรียนพันดอนวิทยาอบจอุดรธานีและไม้สี่เป็นเจ้าเบิร์ดครับวิรยุทธ์ไดขนบจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงนะฮะ ก็วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นทีมแรกนะครับทำสถิติได้ สี่สิบจุดหกศูนย์ วินาทีคว้าเหรียญทองไปครองพร้อมกับสร้างสถิติใหม่ครับทำลายสถิติเดิมที่ฝรั่งเศสทำไว้นะครับก่อนหน้านี้ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า วินาทีทำไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือว่า สี่สิบแปด ปีที่แล้วลงได้อย่างราบคาบเลยนะครับ อันดับสองเป็นทีมจากบาห์เรนนะครับ สี่สิบจุดเก้าเจ็ด วินาทีและอันดับสามเป็นทีมจากฮ่องกง สี่สิบเอ็ดจุดหกสอง วินาทีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมกรีฑาทีมชาติไทยโดยเฉพาะทีมผลัด ต่อจากการแข่งขันกรีฑาเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกที่ประเทศเปรูตอนนั้นทีมผลัดไทยก็สามารถ คว้าเหรียญทองแดงได้นะครับทีมผลัดชายไทยถ้าใครจำกันได้ก็ตอนนั้นที่บิววิ่งรวบแซงมาจนจบอันดับที่สามนะครับตอนนั้นแล้วก็สามคนจากชุดนั้นนะครับไม่รวมบิวนะครับก็มาแข่งขันในรายการนี้ก็คือ เจ้าตาต้านะครับชุติทัศน์เจ้าเบสแล้วก็ เบิร์ดวีรยุทธ์นะฮะได้เหรียญทองแดงจากรายการนั้นแล้วก็รวมทีมมาครับกับอีกคนหนึ่งก็คือพีรพัฒน์เนี่ยมาได้เหรียญทองในรายการนี้นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับก็ต้องปรบมือให้น้องๆด้วยนะครับที่สามารถคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาโรงเรียนโลกได้สำเร็จในการแข่งขันกรีฑาวิ่ง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายนะครับ ส่วนวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรหญิงนะครับก็ได้อันดับที่ห้านะครับในรายการนี้นะครับสำหรับทีมหญิง ก็อีกรายการที่เราได้เหรียญรางวัลนะครับก็คือวิ่ง สี่ร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศครับในรายการกีฬาโรงเรียนโลกเนี่ยนะฮะเจ้าเบสสราวุฒินวลศรีนะครับ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองได้เหรียญเงินนะครับเวลา สี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง วินาที แล้วก็สามารถทำลายสถิติประเทศไทยได้ด้วยนะครับที่ทำโดยสิบเอกคุณานนท์สุขแก้ว เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในซีเกมที่สิงคโปร์นะครับ ตอนนั้นเนี่ยทางคุณานนท์ทำไว้ที่ สี่สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ วินาทีนะครับ ส่วนเหรียญทองครับตกเป็นของนักกีฬาจาก ยู เอ อี และก็เหรียญทองแดงเป็นนักกีฬาจากบาห์เรนนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีผลงานของนักกีฬาไทยคนอื่นๆนะครับที่ทำผลงานได้ดีในกีฬาโรงเรียนโลกที่บาห์เรนนะครับผมก็จะมารายงานให้ทราบนะครับแต่ก็ตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับในเฉพาะการแข่งขันของกรีฑาก่อนนะครับก็เดี๋ยวตามกันในคลิปต่อไปครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ